فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องครับอิสลามสามัญประจำบ้านกลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับประเด็นที่อยากคุยกับพี่น้องในวันนี้ก็คือประเด็นเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเยาวชนนะคือในปัจจุบันเนี่ยสภาพสังคมของบ้านเราเนี่ยการเมืองโอ้โหกำลังรุมเร้าอย่างเต็มที่นะคือต้องบอกว่าหลายปีที่ผ่านมาพวกเราเล่นกีฬาสีนะเดี๋ยวเราก็เล่นกีฬาสีเหลืองกันเดี๋ยวเราก็เล่นกีฬาสีแดงกันนะครับเล่นกันมาหลายปีนะแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็มีเด็กกลุ่มหนึ่งที่ออกมาเล่นการเมืองด้วยนะครับในกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มคณะราษฎรบ้างกลุ่มเยาวชนปลดแอกบ้างคือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ก็คืออันนั้นมันเป็นความขัดแย้งทางการเมืองนะแต่สิ่งที่อยากจะพูดคุยกันในวันนี้มันเป็นข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตนะที่ผมรวบรวมมานะมีกรมสุขภาพจิตเนี่ย <coughs> เขาพยายามที่จะบอกกับพวกเรานะบอกว่าคือการเมืองเนี่ย พ่อแม่ลูกเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยคุยกันไม่ไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะเวลาเอ่ยเรื่องการเมืองเด็กเขาก็มีเหตุผลของเขานะว่าทำไมเขาถึงออกไปร่วมกับชุมนุมทางการเมืองนะแล้วก็ประเด็นที่ผมจะพูดคุยกับพี่น้องในวันนี้ไม่ได้มาตัดสินนะครับว่าควรจะให้ลูกของเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองหรือไม่นะแต่สิ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องว่าถึงแม้การเมืองระหว่างพ่อแม่ลูกเนี่ยจะคิดไม่เหมือนกันนะแต่ก็น่าจะต้องคุยกันได้นะครับแล้วก็อย่าให้เกิดความแตกแยกการทะเลาะเบาะแว้งในบ้านนะครับเพราะหลายที่เนี่ยโอ้โหสามีกับภรรยาอยู่คนละฝ่ายบางทีนั่งรถไปด้วยกันเนี่ยต้องให้คนหนึ่งคนใดลงจากรถไปนะเพราะว่าคุยกันเรื่องการเมืองเนี่ยทีนี้ข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตนะเขาบอกว่า เมื่อลูกคิดว่าครอบครัวไม่เข้าใจเนี่ยพ่อแม่ต้องทำอย่างไรนะครับเขาบอกว่าประการที่หนึ่งต้องเข้าใจว่าต่างคนต่างได้รับข้อมูลมาอย่างหลากหลายนะคือเวลาที่ เราพ่อแม่ก็คิดอย่างลูกก็คิดอย่างนะครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาบอกว่าสมมุติว่าเราบอกว่า พ่อแม่เนี่ยบอกว่าโอ้โหนายกเนี่ยเก่งอย่างนี้อย่างนี้ ลูกก็ตอบมาเลยว่านะอันนี้ที่ผมได้ยินมาลูกก็ตอบมาเลยว่าเก่งแล้วทำไมพูดให้หนูเชื่อว่าเขาเก่งแบบนั้นเนี่ยไม่ได้ล่ะโอ้โหแล้วก็ต้องบอกว่าม็อบนี้นะเป็นม็อบต้นทุนต่ำมากนะคือปกติเนี่ยเราเห็นม็อบเสื้อเหลืองเสื้อแดงที่เขาเล่นกีฬาสีกันเนี่ยโอ้โหทั้งข้าวทั้งอาหารม็อบนี้ไม่เลี้ยงอะไรทั้งสิ้นนะแต่ม็อบเนี่ย เป็นม็อบที่พ่อแม่เองนะที่ที่เป็นผู้ support ทางอ้อมนะเพราะอะไรครับเวลาเย็นมาลูกจะไปม็อบเนี่ยก็แบมือขอสตางค์นะมะขอสตางค์หน่อยป่าขอสตางค์หน่อยก็กลายเป็นพ่อแม่ต้องจ่ายค่ารถไปนะสองร้อย สามร้อยเนี่ยเป็นยังไงครับ ก็กลายเป็นผู้สนับสนุนม็อบไปโดยทางอ้อมนะและที่มันเหมือนกับตลกร้ายก็คืออะไรครับคือเด็กเนี่ยเขาไม่คิดอะไรมากนะพี่น้องครับ เขาขับรถมอเตอร์ไซค์ไปนะพอไปถึงม็อบเขาไปจอดไว้แล้วม็อบไปไหนเขาเดินตามไปเรื่อยนะผมก็เคยถามเด็กคนหนึ่งที่ไปนะถามว่าเอ้าแล้วมอเตอร์ไซค์เราไม่ห่วงเหรอเขาบอกฝากไว้แล้วผมก็ถามว่าฝากยังไงฝากไว้กับวินที่อยู่ข้างทางเนี่ยฝากไว้รถไว้ด้วยจะไปกับม็อบคือเด็กพวกนี้เขาไม่ได้คิดอะไรมากนะแล้วก็อะไรครับ แล้วก็เขายังไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนะแล้วก็ในความคิดของเขาเนี่ยคือสิ่งหนึ่งก็คือ เราก็ต้องพยายามหาเหตุผลให้เขาเชื่อให้ได้นะว่า ว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะ แล้วนอกจากเราต้องต้องเข้าใจก่อนว่าลูกก็ได้รับข้อมูลเราก็ได้รับข้อมูลนะประการที่สองก็คือว่าทั้งคู่ทั้งพ่อแม่ลูกเนี่ยจะต้องตั้งสติแล้วก็คุยกันด้วยเหตุผลอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับและที่สำคัญก็คือเวลาเด็กเขาเริ่มโตมาเป็นวัยรุ่นอย่างที่บอกนะ นักจิตวิทยาบอกว่าลูกจะโตก็ต่อเมื่ออะไรครับเวลาที่เราหยิบกุญแจรถสตาร์ทรถลูกไม่วิ่งตามเนี่ยแสดงว่าลูกเริ่มโตแล้วเพราะว่าเขาคิดว่าการที่ไปกับพ่อแม่เนี่ยไม่ค่อยสนุกแล้วแต่ตอนเขาเด็กๆเป็นไงครับโอ้โหได้ออกนอกบ้านนั่งรถไปกับคุณพ่อคุณแม่เขาสนุกแล้วก็คุยภาษาเดียวกันนะแต่พอตอนนี้มันเหมือนกับว่าเริ่มจะคุยกันคนละภาษาละระหว่างพ่อแม่ลูกนะทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องไม่คุยกันในลักษณะการบังคับนะเพราะว่าอันนั้นเป็นเป็นความเชื่อของเขานะถ้าเป็นเรื่องศาสนาเราต้องบังคับให้เขาเชื่อนะแต่ถ้าเป็นเรื่องการเมืองเรื่องทั่วไปเนี่ยเราก็อย่าไปบังคับนะต้องใช้เหตุผลที่ดีนะประการต่อมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อย่าแสดงอำนาจและที่สำคัญก็คือจะต้องใช้คำพูดที่ดีนะคือที่ผมบอกมาที่นักจิตวิทยาเขารวบรวมมาอันนี้มันเป็นเรื่องอิสลามทั้งสิ้นเลยนะแต่เดี๋ยวผมจะขยายความให้พี่น้องฟังอีกทีนึง ต่อมาก็คือปล่อยวางให้มากขึ้นนะถ้าเขาจะเชื่อแบบนั้นก็ก็เรื่องของเขานะและที่สำคัญข้อสุดท้ายที่นักจิตวิทยาเขาบอกว่าอะไรครับ ต้องใช้เลยก็คือว่าห้ามยกเรื่องความกตัญญูมาคุยกันนะแกเป็นลูกแกต้องฟังฉันแกต้องเชื่อฉันนะอันนั้นมันไม่ใช่เรื่องเรื่องที่เป็นสาระสำคัญนะมันเป็นเรื่องของการเมืองนะครับพี่น้องก็ต้องต้อง ตั้งสติให้ดีนะครับ ต่อมานะมันมีอีกบทความหนึ่งในลักษณะใกล้ใกล้กันนะผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะสรุปสรุปก็คือหนึ่งก็คือต้องตั้งสติไม่โกรธ เป็นไม่โกรธเวลาที่ตอบลูกแล้วก็อย่าแสดงอารมณ์ความรุนแรงนะครับเพราะถ้าเราเนี่ยเหมือนกับเราขว้างฟุตบอลไปที่กำแพงนะด้วยกำลังหนึ่งร้อยฟุตบอลมันกระเด้งมาหาเราหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งพูดเรื่องการเมืองแล้วเราใช้อารมณ์ใช้น้ำเสียงใช้ความรุนแรงใช้อารมณ์เนี่ยลูกก็จะตอบโต้มาในลักษณะแบบนั้นนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจว่าข้อมูลเนี่ยมันมีหลากหลายเราก็ต้องมามาประมวลกันว่า คือในปัจจุบันต้องบอกว่า fake news หรือข่าวปลอมเนี่ยมันเยอะมากนะเราก็ต้องมาช่วยกันนะสรุปกับลูกว่าอะไรมันเป็นข่าวจริงข่าวปลอมนะต่อมาก็คือว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยต้องยอมรับฟังซึ่งกันและกันนะครับต่อมาก็คือว่าถ้าพูดแล้วเกิดอารมณ์เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถนะครับก็ต้องถ้าในส่วนของอิสลามเนี่ยถ้ายืนก็ก็ให้นั่งลงถ้านั่งเนี่ยก็ ให้นอนลงไปนะและที่สำคัญก็คือถ้ายังไม่หายโกรธก็ไปละหมาดอันนี้เป็นคร่าวๆนะที่อยากจะบอกกับพี่น้อง ทีนี้ สิ่งหนึ่งนะที่มันมันมีเพื่อนผมคนหนึ่งนะที่เขาตอบคำถามลูกผมว่าเป็นวิธีการที่ดีนะ ลูกเนี่ยมาบอกว่าป๋าขออนุญาตไปม็อบนะ ป๋าก็บอกว่าจะไปทำไมลูกก็บอกว่าโอ้โหเราจะต้องปฏิรูปแล้วแหละเรื่องนี้มันจะต้องจบในรุ่นเราเนี่ยโอ้โหก็เป็นวลีฮิตที่ลูกให้คำตอบนะคุณพ่อคนนี้ก็ใช้วิธีการที่ดีนะพ่อบอกว่าลูก ทุกวันเนี่ยจะไปโรงเรียนป๋าก็ยังต้องปลุก จะละหมาดเนี่ยป๋าก็ยังต้องคอยเตือนอยู่ตลอดเลยเอาอย่างนี้ก่อนดีไหมก่อนจะไปม็อบเนี่ยปฏิรูปตัวเองก่อนเนี่ยสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เนี่ย ตื่นนอนเองโดยที่ป๋าไม่ต้องปลุกนะเวลาไปโรงเรียนและเวลาถึงเวลาละหมาดเนี่ยถ้าปฏิรูปตัวเองได้เนี่ยก็ป๋าอนุญาตเลยให้ออกไปปฏิรูปสังคมนะ ลูกก็หัวเราะนะแล้วก็ก็ออกไปนะทีนี้ก็ต้องบอกว่าเด็กก็เป็นเด็กที่ดีด้วยนะจะไปก็มาขออนุญาตแล้วก็รับฟังเหตุผลนะและที่สำคัญก็คือคุณพ่อก็ใช้วิธีการที่ดีในการที่จะตักเตือนลูกนะ ทีนี้เราต้องบอกกับลูกของเราประการหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการการความบริสุทธิ์ใจนะในสิ่งที่เขาจะทำจริงๆเด็กเนี่ยเขาเป็นพลังบริสุทธิ์อยู่แล้วนะครับเขาไม่คิดอะไรเยอะนะอะไรที่เขาเห็นแบบไหนเขาจะพูดมาแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เด็กเขาเห็นว่าโอ้รัฐบาลนี้อยู่นานไปละทำไมไม่จัดการเลือกตั้งสักทีทำไมโอ้โหไอ้นู่นก็ คือเขาเห็นแต่ปัญหานะทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องพยายามบอกกับเขานะก็คือเป้าหมายของการเกิดมาในโลกนี้นะว่ามุสลิมเนี่ยเป้าหมายของเราก็คืออะไรครับ เราจะต้อง อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเหมือนอายะห์กุรอานที่บอกว่าว่ามาคอลักตุนยินนะวันอินซาอิลาลิยะบูดูนนะเราไม่ได้สร้างมนุษย์และยินมาเพื่ออื่นใดยกเว้นแต่ให้มนุษย์และยินเนี่ยมาอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะทีนี้ ในเรื่องของความเป็นมุสลิมเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในรัฐะที่เราเป็นประชากรส่วนน้อยนะไม่ใช่รัฐะอิสลามนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คืออะไรครับ เราจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบนะ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอันมุสลิมูอันมุสลิมูนะอาลาชูรูติฮิมมุสลิมทั้งหลายเนี่ยอยู่ภายใต้กำหนดกฎเกณฑ์เงื่อนไขของสังคมที่พวกเขาเนี่ยได้กำหนดกันขึ้นก็คืออย่างเช่นอะไรครับ กฎหมายกำหนดว่าถ้าเจอไฟแดงให้หยุดรถถ้าเจอไฟเขียวเห็นไฟเขียวเนี่ยอนุญาตให้เราวิ่งรถไปได้นะผ่านไปได้เพราะฉะนั้นมุสลิมก็เวลาที่เขากำหนดเป็นตัวบทกฎหมายแบบนี้เราก็ต้องปฏิบัติตามนะเขาห้ามทิ้งขยะเราก็ไม่ทิ้งขยะเขาให้ปฏิบัติอะไรที่ไม่ขัดกับคำสั่งของอัลเลาะห์เนี่ยเราก็ปฏิบัติในสิ่งนั้นนะครับและที่สำคัญก็คือในปัจจุบันเนี่ยเราอย่าไป ไปเน้นนะในเรื่องของอยากให้เน้นในเรื่องของความบริสุทธิ์ใจในการปฏิบัติในการกระทำต่างๆนะมุสลิมต้องเป็นตัวอย่างในเรื่องนี้นะคือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ให้เราปฏิบัติด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับในซูเราะห์อันอันบัยยีนะห์นะครับอายะห์ที่ห้านะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าวะมาอุมิรูอิลลาลิยะบุดุลลอฮะมุกลิซีนะละฮุดดีนนะครับพวกเขาไม่ได้ถูกใช้เว้นแต่ให้เคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์และผู้อยู่ในแนวทางอันเที่ยงตรงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสอนลูกของเราเนี่ยว่าอะไรครับ เราต้องปฏิบัติสิ่งต่างๆเนี่ยด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะฉะนั้นเวลาที่พ่อแม่ลูกเนี่ยคิดเห็นไม่ตรงกันเนี่ยอย่างที่บอกข้างต้นเนี่ยเราต้องใช้คำพูดที่ดีนะก็คืออะไรครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามังกานะยุมินูบิลลาฮิวัลยามิลอาคิรฟัลยากุลคอยรอนเอาลิยัสมุตนะครับ ใครที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็วันกิยามะห์เนี่ยฟัลยากุลคอยรอนดังนั้นเขาจะจงพูดในสิ่งที่ดีนะครับถ้าพูดดีไม่ได้ก็ ยัสมุตนิ่งเสียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเกิดอารมณ์โกรธโอ้โหเราจะไปใช้คำพูดที่รุนแรงถึงแม้ลูกเนี่ยจะคิดเห็นไม่เหมือนเราก็ตามนะเราก็จะต้องใช้เหตุผลคำพูดที่ดีในการที่จะชักจูงนะครับให้ลูกเนี่ยมาคิดให้เหมือนเราให้ได้นะครับ ในส่วนของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังกล่าวไว้ในซูเราะห์อันอันอามนะครับอายะห์ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองบอกว่ากุนอินนะซอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายาวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบินอาละมีนมูฮัมหมัดจงกล่าวเถิดว่าแท้จริงการละหมาดของฉัน และการอิบาดะห์ของฉันการมีชีวิตอยู่ของฉันและการตายของฉันนั้นเพื่ออัลลอฮ์ผู้เป็นพระเจ้าแห่งสากลโลกนะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของการละหมาดเรื่องของการอิบาดะห์ต่างๆการมีชีวิตอยู่และการตายเนี่ยเพื่อพระพงค์เพื่อเพื่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกลูกว่าการใช้ชีวิตอยู่ของเราเนี่ย วะมะฮยายาวะมะมาตีการมีชีวิตและความตายเนี่ยการที่เราออกไปกับม็อบเนี่ยเราไปทำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้หรือไม่นะคือถ้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้สังคมมุสลิมของเราดีขึ้นเนี่ยเราก็ควรจะไปนะไปเรียกร้องนะแต่ถ้ามันไปแล้วทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของสังคมมุสลิมเนี่ยมันแย่ลงเนี่ยเราก็ควรจะต้องกลับมาคิดนะทีนี้ในส่วนของชีวิตของเราเนี่ยเราต้องบอกกับลูกว่าตั้งแต่เราเกิดจนกระทั่งเราเราเข้านอนในตอนเย็นเนี่ยมันจะต้อง มีการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการละหมาดเนี่ยเราต้องเน้นย้ำลูกของเราเนี่ยจะไปม็อบก็ได้นะแต่อย่าทิ้งละหมาดนะเพราะม็อบเนี่ยเขาจัดกันช่วงเย็นๆนะต้องหาที่ละหมาดให้ได้นะต้องแสดงสัญลักษณ์ของความเป็นมุสลิมให้ได้นะ เพราะว่าเวลามักริบเนี่ยมันสั้นเราจะต้องละหมาดนะครับ คือไปเนี่ยบางที เวลาที่เราเข้ารวมกลุ่มเนี่ยบางทีเราก็คิดว่าอะไรก็ได้ที่ปฏิบัติตามกลุ่มของตัวเอง มุสลิมบางคนเนี่ยพยายามจะบอกว่าเราอยู่ในสังคม พหุวัฒนธรรมเนี่ยเพราะฉะนั้นอะไรที่เขาทำเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติกับเขาแต่ตรงเนี้ยมันจะต้องแยกแยะให้ได้นะอันเนี้ยอยากจะบอกว่าลูกของเราเนี่ยเราต้องพยายามปลูกฝังให้เขาแยกแยะอะไรให้ได้นะว่าวิถีการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยเวลาเขาออกไปเนี่ยต้องแสดงความเป็นมุสลิมเนี่ยให้ต่างศาสนิกเขาเห็นด้วยนะ บางทีรูปแบบการอิบาดะห์การปฏิบัติของเราเนี่ยมันเป็นรูปแบบของการอิบาดะห์ที่ดีที่สุดนะ ในยุคของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีคนมาบอกกับท่านนบีว่าเอาอย่างนี้ดีไหมเพื่อจบปัญหานะครับ ท่านเนี่ยมาเคารพพระเจ้าของเราหนึ่งปีและปีถัดไปพวกเราจะไปเคารพพระเจ้าของท่านเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ลงอายะฮ์กุรอานมาตอบพวกมุชริกเหล่านี้บอกว่ากุลยายุฮันกาฟิรูนลาอับุดุมาตะบุดุนวะลาอันตุมอาบิดูนามาอบุดวะลานะอาบิดุมมาบะตุมวะลาอันตุมอาบิดูนามาอาบุดละกุมดีนุกุมวะลียดีนเราได้ยินอายะนี้กันบ่อยนะครับในสุเราะห์อัลกาฟิรูนเนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีเนี่ย ไปบอกกับพวกกาฟิรูนบอกว่า ลาอะบุดูมาตะบุดูนฉันจะไม่ไปเคารพในสิ่งที่พวกท่านทั้งหลายเคารพวะลาอันตุมอาบิดูนามาอาบุตและพวกท่านก็ไม่ต้องมาเคารพในสิ่งที่พวกเราเคารพนะแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเน้นย้ำในรอบที่สองนะครับและท้ายอายะบอกว่าละกุ้มดีนุกุ้มวะลียดีนสำหรับพวกท่านก็ศาสนาของพวกท่านสำหรับเราก็คือศาสนาของพวกเราเพราะฉะนั้นในความเป็นพหุสังคมที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เป็นยังไงครับถ้าเป็นเรื่องของสังคมเราร่วมกันได้แต่ถ้าเป็นเรื่องของศาสนาเรื่องของภาคของศาสนพิธีเราแยกจากกันนะเพราะฉะนั้นคำถามที่เกิดขึ้นเวลาที่คณาจารย์มาตอบปัญหาเนี่ยคนจะชอบถามอยู่เสมอเราไปร่วมงานศพของต่างศาสนิกได้หรือไม่เขาทำบุญทอดกฐินทอดผ้าป่าเนี่ยเราไปร่วมกับเขาได้หรือไม่อันนี้จะเป็นคำถามยอดฮิตนะที่เราเราเราจะตั้งคำถามบางคนมาเข้ารับอิสลามเนี่ย มุสลิมอนุญาตให้ ไปร่วมงานศพของคุณแม่ที่ยังนับถือศาสนาเดิมเขาเนี่ยได้หรือไม่อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้หลักกับพี่น้องนิดหนึ่งก็คืออะไรครับถ้าเป็นเรื่องของสังคม เราไปร่วมกับเขาได้ถ้าเป็นเรื่องของศาสนาให้แยกจากกันนะเราก็ นับถือของเราเราอิบาดะห์เราทำพิธีกรรมในส่วนของเราแล้วก็ในส่วนที่เป็นพิธีกรรมของเขาเนี่ยเราก็ต้องแยกให้ได้ไม่ใช่บางคนคิดว่าโอ้โหเขามาช่วยงานมุสลิมเราในเรื่องของพิธีกรรมเราก็ต้องไปช่วยในเรื่องของพิธีกรรมของเขานะอย่างเช่นเวลาเขามีคนเสียชีวิตเนี่ยเราไปแสดงความเสียใจได้เราให้ความช่วยเหลือครอบครัวของเขาลูกของเขาที่ยังเล็กเนี่ยเราใส่ซองช่วยงานเขาได้นะแต่ในเรื่องของพิธีกรรมเนี่ยเราต้องแยกกันนะครับว่าให้ให้เขาปฏิบัติของเขาไปเราก็นั่งดูในสิ่งที่พวกเขาเนี่ยปฏิบัตินะแต่ทีนี้บางคนเนี่ยเวลาบอกว่าในสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยต้องทำได้หมดเนี่ยแล้วต่างศาสนิกเนี่ยก็จะชอบอ้างว่า มุสลิมคนนั้นเนี่ยนายกเนี่ยยังทำได้เลยทำไมเธอเนี่ย อาวุโสน้อยกว่าเขาอีกทำไมทำไม่ได้อันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตนะครับที่ที่เขาจะนำมาอ้างเพราะฉะนั้นย้อนกลับมาเรื่องของครอบครัวนะครับพี่น้องครับพ่อแม่ลูกที่ คิดเห็นต่างกันในเรื่องของการเมืองเนี่ยก็ต้องสามารถปรับจูนกันเข้ามาให้ได้นะคือ และที่สำคัญก็คือต้องใช้เหตุผลในการพูดคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากทิ้งท้ายกับพี่น้องจากหะดีษของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ผมได้ยกให้พี่น้องฟังข้างต้นก็คือมังกานายุมินูบิลลาฮิวัลยามินอาคิร ฟัลยะกุนคอยรอนเอาลิยัสมุตผู้ใดที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วก็วันอาคิเราะห์เนี่ยเขาจงใช้คำพูดที่ดีถ้าดีไม่ได้ก็นิ่งเสียเพราะฉะนั้นเวลาที่ เราอยากจะเอาชนะลูกก็ต้องใช้คำพูดที่ดีและที่สำคัญก็คือว่าต่างฝ่ายก็ต่างหาเหตุผลมาร่วมพูดคุยกันนะครับแล้วก็บ้านของเราก็จะเป็นบ้านที่มีความสุขนะครับและก็ทิ้งท้ายอีกนิดนึงก็คือเรื่องของการละหมาดนะพ่อแม่ลูกหลังจากที่คุยกันเรื่องการเมืองจบแล้วเนี่ยได้เวลาก็ ละหมาดจะมาอากันสักนิดหนึ่งนะครับมีการนาซีฮะเนี่ยก็จะดีมากทีเดียวนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์
فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.